ใครที่หา Vios โฉมนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้รถเข้าใหม่เลขไมล์แค่ 40,000 โล ฟังไม่ผิดครับ ไมล์ 40,000 โล ราคาแสนเท่านั้นเองนะครับ ใครที่สนใจนี่ห้ามพลาดเลยนะ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ ผ่อนสบายๆครับ ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครหารถใช้งานช่วงปีใหม่ห้ามพลาดคันนี้ Vios 1.5J ปี 13 ส่วนรายละเอียดตัวรถทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะวันนี้อยู่กับช่อง Vios ยาริสมือ 2 และโอ๊ตผ่อนรถผ่อนถูกนะวันนี้พามาดูรถผ่อนถูกกันบ้างนะครับใครที่กำลังมองหารถราคาแบบแสนกว่าบาทนะและเลขไมล์น้อยๆนี่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5J เป็นรถปี 2013 นะครับคันนี้นะเลขไมล์แค่ 40,000 โล ผมบอกเลยเลขไมล์แค่ 40,000 โลนะใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดคันนี้ผมบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวเปิดราคาที่ 189,000 บาทนะครับและคันนี้ค่างวดนะถ้าเรทผ่อนอยู่ประมาณสัก 3,000 ปลาย 4,000 เท่านั้นเอง นะลองมาดูคันนี้นะใครที่อยากได้รถราคาถูกสภาพสวยๆนะจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้เลย 5825 กรุงเทพมหานครนะครับสีเทาดำ มีคันเดียวนานๆเข้ามาทีถ้าหลุดคันนี้ไปก็ไม่แน่ใจว่าจะมีมาอีกไหมแต่บอกเลยว่าหายากแน่นอนนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ 0984465222 คันนี้ผมบอกเลยว่า ใครเร็วใครได้นะครับต้องพูดคำนี้เลยเพราะไมล์แค่ 40,000 โลเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่รายละเอียดด้านนอกก่อนเนาะคันนี้รายละเอียดไฟหน้าก็คือของเดิมแน่นอนนะครับเป็นแบบ multi reflector นะแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเทานะครับโครเมียม กันชนนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมตามการใช้งานจริง สภาพจริงๆเลยนะของการใช้งานนะครับอันนี้ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงเองนะครับตัวฝากระโปรงเหลี่ยมมุมคมสัน นะ เหลี่ยมมุมคมสันตรงนี้ ไม่มีบุบไม่มีรอยกระแทกลักยิ้มไม่มีนะครับ ให้ดูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับ ตัว J คันนี้ได้ล้อกระทะฝาครอบยางปี 22 ของมิชลิน นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปล้างไปขัดไปทำสปาเพิ่มเติมอีก นะครับอันนี้รถเพิ่งเข้าร้านอยู่ในช่วงของการที่ปรับสภาพนะครับคันนี้อยู่ในช่วงของการปรับสภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากระจกบานหน้าเนี่ยคือ part เดิมแน่นอนนะนี่คือของเดิมนะบานหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าว รวมไปถึงหลังคาเองก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มติดคิ้วกันสาดให้ครบอันนี้ของเดิมแน่นอน แตกลายงานแบบนี้นะ อันนี้คือสภาพตามการใช้งานจริงเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน นะครับเพราะว่ารถปี 13 คือต้องบอกเลยว่าคันนี้รถปี 2013 นะครับ 189,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับมีคันเดียวมีคันเดียวรีบติดต่อเข้ามานะครับไม่อยากให้พลาดผ่อนอยู่ประมาณสัก 4,000 อะประมาณ 4,000 ซื้อสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้คันนี้นะครับรถสภาพสวยไม่มีเฉี่ยวชนหนักๆมานะครับไม่มีเฉี่ยวชนหนักๆมานะมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถตัวกันชน body ทุกจุดนะเนี่ยอย่างกระจกบานหลังคันนี้ยัง part เดิมอยู่นะครับกระจกบานหลัง part เดิมมาพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับอาจจะต้องมีดูแลในส่วนของตัวสีด้านหลังนะอันนี้มันด้านแล้วนะครับ น่าจะจอดตากแดดนะน่าจะจอดเจ้าของเดิมน่าจะจอดตากแดดมาอันนี้เราแจ้งตามตรงนะครับแต่รถคือไม่มีชนนะครับเนี่ยดูไฟท้ายตัวรุ่นนี้ได้ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีมานะเดิมๆเลยตัว J นะครับเดิมๆเลยตัว J ทะเบียน5825นะครับ189,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามามีแค่คันเดียวเดี๋ยวผมให้ดูภายในด้วยนะครับให้ดูภายใน ให้ดูภายในให้ดูเลขไมล์เดี๋ยวจะเปิดรายละเอียดตัวรถให้ดูนะครับไมล์ 40,000 โลคันนี้ มีคันเดียว นะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 44,764 กิโลเมตรนะฮะอันนี้คือเลขไมล์ของคันนี้เลย นะครับแล้วก็ตัว หน้าจอนะครับเนี่ยเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ใส่ CD ได้รุ่นนี้ใส่ CD นะใส่ CD แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นคอนโซลสวยนะครับเกียร์อัตโนมัติคันนี้ได้เกียร์ออโต้4 speed นะครับจะเขียนว่า D3 แบบนี้เนาะรายละเอียดตัวคอนโซลอะไรต่างๆคือสภาพสวยเลย นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับตัวรุ่นนี้ได้แอร์แบ็กคู่แผงประตูด้านในตัวเบาะนะครับ สภาพดีเลยแหละ นะไม่ช้ำเลย ต้องบอกเลยว่ารถสวยสภาพไม่ช้ำนะครับมีวางแก้วน้ำได้ นะครับกุญแจเป็นรีโมท นะ กระจกยังคงเป็น part เดิมนะครับกระจกยังคงเป็น part เดิมแผงประตูด้านในพวก dashboard ระบบ central lock อันนี้มีมาให้ครบ นะเดี๋ยวผมขออนุญาต มันดึงตรงไหนได้บ้างค่อนข้างแน่นนะต้องบอกแบบนี้ค่อนข้างแน่น นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนนะครับ โครงสร้าง สีนะครับโครงสร้างเดิม อันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมรถไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างเนาะไม่มีแบบพวกพลิกคว่ำอะไรพวกนี้ไม่มีมานะพวกคิ้วกันศาสตร์พวกนี้เดี๋ยวเราต้องแก้งานอยู่แล้วต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าของเดิมน่าจะหมดสภาพแล้วมันแตกรายงานหมดแล้วนะครับ นี่ลองดูภายในนะครับ ภายในตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า สภาพสมบูรณ์นะเบาะผ้าสภาพสมบูรณ์ ตัวชิ้นงานแผงประตูด้านในตรงนี้เป็นชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูปหมดกระจกก็คงเป็น part เดิมนะ อันนี้คือกระจก part เดิมนะย้ำราคากันหน่อยนะคันนี้189,000 บาท นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 4,000 นะ 4,000 นะ 3,000 ปลาย 4,000 ได้รถโครงสร้างสวยๆแบบนี้ไปใช้เลยอันนี้คือการันตีว่าโครงสร้างเดิม นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนดูฝาท้าย นะครับสภาพสวยอันนี้คือของแท้โรงงานนะครับมีปั๊มตรงนี้อยู่เลยของโตโยต้ามันจะเปรยๆมาแบบนี้เลย นะครับเปรยๆมาแบบนี้เลย นะเนี่ยหัวน็อต โครงสร้างตัวรถ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักๆมาไม่มีนะครับ ส่วนแผงด้านใน นี่ด้านในล้ออะไหล่ นะครับ ประแจแม่แรงมีมาให้ครบ แล้วก็ตัวซีล อันนี้มันมีฝุ่นหน่อยเนาะ มีฝุ่น เดี๋ยวเราต้องไปล้างอีกทีหนึ่งมีฝุ่นมีคราบฝุ่น นะรถเพิ่งเข้าร้าน ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมานะครับแต่รถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ทั้งคันคันนี้ก็ part เดิมนะครับตัวเบาะอะไรต่างๆเนี่ยสวยหมด นะสภาพตัวเบาะคู่หน้าด้านหลังตัวโครงสร้าง ตัวรถอันนี้ก็ part เดิมนะครับโครงสร้างตัวรถ part เดิม แผงประตูด้านในโลโก้โตโยต้านะครับ สภาพสวยเลย รถไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับเดี๋ยวคันนี้เราเอาไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไปปรับสภาพอีกทีหนึ่ง ดูตะเข็บเม็ดอาร์คผมขอดึงแค่นี้นะ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องไปจัดระเบียบตัวรถเพิ่มเติมนะรถเพิ่งเข้าเดี๋ยวต้องปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวทุกอาชีพออกได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคันนี้ผ่อนเบาๆอยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆ 4,000 เท่านั้นเองนะครับรายได้เนี่ย 10,000 บาทขึ้นไปนี่คือซื้อคนเดียวจบเลยนะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะใครสนใจรถคันนี้นะครับ 189,000 บาทนะครับติดต่อมาเลยมีคันเดียวนะครับยังไงก็คุ้มนะรถสวย รถสวยนี่คือสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำงานปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับได้รถสภาพเดิมๆนะครับ กระจกก็เปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะคันนี้เป็นปี 13 แล้วนะครับตัวแผ่นผ้ายางตัวเบาะสวยนะเป็นเบาะผ้านะครับโครงสร้างตัวรถตัวแผ่นเพจนี่รถผลิตปี 13 นี่เลยคุ้มนะครับคันนี้แสนกว่าบาท นะเราคัดเกรดรถเข้ามาอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0984465222 ทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียด ของโครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสภาพเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับฝาดำนะคันนี้นะครับรถปี 13 นะครับ คือโดยรวมนะมันยังไม่ได้ล้างนะแต่เครื่องยนต์อีกเครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงนะครับตัวสายพานหน้าเครื่องทำงานปกติเลยอันนี้รายละเอียดในห้องเครื่อง นี่ให้ดูเลยนะครับพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกตินะครับ นะคันนี้แบตเตอรี่ก็เป็นของ GS แบตเตอรี่ ไฟนะครับยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเช็ควัดค่า ไฟให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลนี้รถเพิ่งเข้าร้านมาแล้วก็ถ้าพูดถึงในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับเบ้าซุ้มโช้คด้านหน้านะครับ ก็คือรายละเอียดที่เห็นก็คือเดิมแน่นอน นะครับรถเดิมผ่านการใช้งานมานี่คือสภาพตามนี้เลย นะครับ สภาพตามนี้เลยโครงสร้างด้านหน้าอะไรต่างๆนะเบ้าซุ้มโช้ค เดิมๆ หัวน็อตเนี่ยเดิมไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับผมถึงบอกว่าคันนี้คุ้ม นะครับได้รถเดิม part เดิมแล้วก็ไมล์น้อยเนี่ยฝากระโปรง part เดิมสติ๊กเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหาให้รีบนะครับราคา 189,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ถ้าพูดถึง rate ผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 เนี่ยมีแค่คันเดียวห้ามช้าห้ามพลาดเลยไมล์ 40,000 โลคันนี้ Vios 1.5J ปี 13 สีเทา โคตรสวยนะพูดได้แค่นี้เลยนะครับสภาพ ใครหารถใช้ถูกๆก่อนปีใหม่ติดต่อมาครับ 0984465222 นะครับแล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ